วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้น้ำมันเครื่องนะคะ ที่ถูกวิธีนะ อันเนี้ยจะเป็นอย่างตัวนี้หมายเบอร์ 5W40 นะคะ เราจะใช้กับเครื่องยนต์ 150 300 ซีซีนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้นะคะ เปลี่ยนถ่ายทุก 1,000 กิโลแรกนะคะ หรือครั้งต่อไปนะคะก็คือ 5,000 กิโล หรือทุกๆ 6 เดือนนะคะ ตัวด้านนี้จะเป็น 300 นะคะ ที่เราจะใช้เป็นเบอร์ 5W40 นะ เบอร์ต่อไปนะคะจะเป็น 10W40 นะคะ ตัวนี้จะใช้กับเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะคะ จะเป็นด้านนี้ เปลี่ยน 1,000 กิโลแรกเหมือนกันนะคะ หรือทุกครั้งต่อไปก็ทุก 5,000 กิโล หรือทุกๆ 6 เดือนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้ได้กับทุกรุ่นเลย จะเป็นเบอร์ 80W90 นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนทุกๆ 1,000 กิโลแรกเหมือนกัน แล้วก็ครั้งต่อไป 10,000 กิโลนะคะ ทุกๆ 1 ปีนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย